จริงๆแล้วผมมีเรื่องจะมาบอกทุกคนนะ คือผมอะเล่นเกมโคตรเก่งโคตรตึง แต่ผมแค่เก็บทรงก็แค่นั้นแหละ map เหี้ยอะไรโอ้กูเจอ map ทะเลทรายไอ้ซัด ไอ้ซัด ไอ้ซัดผมไม่อยากเจอ map ทะเลทรายอะกูไม่ได้โหลดนะเฮ้ยแล้วมันวิ่งอะไรตรงนี้วะโอ้โหบอกให้ว่าเข้าเกมมาแล้วก็เล่นตาแรกเลยอะแอดอัดคลิปตาแรกเลยอะไม่ได้วงไม่ได้ warm อะตรงนี้แหละตรงนี้น่าจะมีคนแน่นอนผมว่าน่าจะมีประเด็นนี่มีประเด็น จะเห็นคนนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี่เหมือนจะเห็นคนนะก็ไม่มีคนฟาร์มเลยนะเฮ้ยใช่คนจริงๆด้วยเฮ้ย แมงมาจากไหนวะยิงกูตายเหี้ยไปซ้ำศพกูด้วยทัดมันไปตรงไหนวะหน้ามังกรนะ ไอ้สเอ้าพอกูโดดปุ๊บมังกรหายไหนกันหมดวะนี่คนลงตรงนี้คนหนึ่งนะผมเห็นอยู่นะแปลกไอ้วงฟ้ามีผมคนเดียวเว้ยเฮ้ย สุดยอดจัด เออเออเออมายิงกูแน่มายิงผมหรือเปล่าไหนอยู่ไหนบอกมาเลยโอ๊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 ย เหี้ยยิงโคตรเจ็บ อู้กูเกือบดาวตายหนึ่งตายหนึ่ง ลงมาทางไหนขวามือ ยิงกันมันเลยยิงกันมันเลย แม่งยิงกันมันเลยแม่งยิงกันมันเลยโอ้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 ยกูจะตายโอ้ขอโทษทีเพื่อน ขอโทษเพื่อนขอโทษ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขอโทษเพื่อน อ้าวอ้าวเพื่อนขอโทษไอ้เหี้ยกูจะรอดยังไง เฮ้ยผมรอดว่ะเฮ้ยผมรอดว่ะ โอ้ไอ้สัตว์กูจะรอดอยู่แล้ว ดูดิ แม่งทำไมกูเจอแต่คนซ้ำศพกูเลยวะชักจะไม่ไหวแล้วนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้สัตว์ มึงก็จะตักหน้ากูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยได้ยิงกูไอ้สัตว์ ตายครับ ตายหนึ่งตัวครับตายหนึ่งตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสเดี๋ยวยุ่งกับกูไอ้สัส ไอ้สัสผมก็ว่าอยู่มันจะสับปืนไอ้เหี้ยเอ้ย
คลิปลง YouTube YouTube อะ
ทำคลิปลงทวิตเปล่า
ยูทูบ ฮะ
ทำคลิปลงทวิตเปล่า OnlyFans อย่างเงี้ย
แล้วบอกว่าตานี้เป็นตาสุดท้ายที่เราจะได้กับเพื่อน
เอ้ามีข้างล่างเลยเหรอ
แดงแดงแดง เฮ้ยของของปืนปืนกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนหมดไอ้สัส กูเกือบตายไอ้เหี้ยกระสุนหมดตัว
Resources here.
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งลงมาหาผมสองตัวเลยคนดู วันนี้กูเอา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 ลงหมดลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง ล่วง มันแต่มันกระตุกมันอาจจะกระตุกนิดนึง
Triple kill.
ไม่นิดไอสัตว์กระตุกเยอะเลยมันไม่น่าจะเห็นผมหรอกผมกำลังเนียนอยู่ ผมกำลังเนียนอยู่แล้วหมดตี้หมดตี้
Dominating.
เฮ้ยแล้วป้าโดนเพื่อนเลยต้องมีสักตัวหนึ่งที่แคมป์วะ
Follow me.
ไม่มีอะ มีไอสัตว์
อ่ากูรู้กูรู้กูรู้
ดาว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 หนึ่งดาวหนึ่ง แล้วมันใต้วอลข้างล่างนี้ด้วยนะคนดูนะ เฮ้ยเข้าหัวไอ้เหี้ยไม่ตายเฉยเลย โอ้โดนสวนไอ้สัส
อุ้ย
ไปเล่นแม่งนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูออกแม่งเลยทีมเนี่ยไอ้สัส